โอเคเราได้แล้วเว้ยโต๊ะสำหรับทำพวก อุปกรณ์ Scarlet เราวางไว้สักตรงนี้แล้วกันนะครับขอดูหน่อยมีอะไรบ้าง โอเคหลักๆที่เราจะเอาก็จะมีอันนี้นะครับแล้วก็3อันนี้เลยอันนี้ก็คงจะเป็นพวกอุปกรณ์สร้างพวกนี้แหละ ก็เอาไว้ก่อนก็ได้นะไอเนี่ยก็จะมี2อันนี้นะครับโต๊ะต้มกันกับโต๊ะ automation ผมอยากรู้แล้วว่าเครื่องจักรซับซ้อนมันมีอะไรบ้างนะ เอาเป็นว่าเรารอแล้วกันนะครับสำหรับเจ้านี่มีอยู่5อันจะ6แล้วอ้าวนี่ได้แล้วนี่หว่า จัดไปนะครับนี่1อันส่วนอันนี้เนี่ยเรา ย่อยทิ้งเลยก็ได้นะเอาจริงไอ้โต๊ะต้มกันเรายังไม่ได้นะเพราะว่าเราต้องเอา slime พิษก่อน8ก้อนเนอะดังนั้นเนี่ยเราเอาอันนี้ก่อนละกันนะครับ Scarlet 8อันชิ้นส่วนจักรกล5เหลือเฟือนะเราแค่รอแค่นั้นเองโอ้นี่โต๊ะ automation เอาเลย เอาวางตรงไหนดีเนี่ยเอาตรงนี้ดีกว่านี่ แล้วก็อันนี้เอามา วางนี้แทน นี่ สายพานเฮ้ย ขนส่งทรัพยากร จริงดิ นี่สว่านใช้แท่ง Scarlet 10 อันแล้วก็นี่มือหุ่นยนต์สำหรับช่วยงานหยิบจับแล้วเอาไปไว้ที่อื่น เฮ้ย เดี๋ยวนะ คือสาย ไอสว่านเนี่ย สว่านมันไม่ใช่ อุปกรณ์ถูกไหมมันเป็นเหมือนเนี่ยสิ่งประดิษฐ์เอาไว้วางฐานกับพื้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ย เราก็คือต่อไฟฟ้าเข้าสว่านแล้วให้สว่านมันเจาะอย่างไอตัวเดี๋ยวผมขอหาแร่สักอันหนึ่ง เนี่ยอย่างไอเนี่ย แกงเนี่ยแข็งเกินไปต้องมีสว่านคือเอาสว่านมาตั้งใช่ไหม เสร็จแล้วก็ต่อสายพานส่งเข้าไปที่ฐานอะไรอย่างงี้ป่ะ แล้วไอ้นี่คือมันไม่หายมันก็อยู่อย่างนี้ของมันป่ะ เฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้นี่คือ game ทำฟาร์มผสม automation เลยเนี่ยเฮ้ยโคตรเจ๋งอ่ะเฮ้ยเอาแล้วผมต้องทำสว่านหน่อยแล้วแล้วก็ต่อสายพานต่อไฟฟ้าพ่วงกลับเข้าฐานให้ได้เลย เฮ้ยเอาว่า แต่ผมว่าคงอาจไม่ต้องถึงฐานหรอกเอาแค่พ่วงสายพานนิดๆหน่อยๆวางไว้ตรงนั้นแหละ นี่เราต้องใช้อันนี้นะครับแล้วก็ต้องมีอันนี้ด้วยแล้วก็ต้องมีสายพานด้วยแต่ว่าดูดิแท่ง Scarlet เบ็ดเสร็จ15อันน่ะไม่สิ16อัน ต้องมีสายพานด้วยนะ ทีนี้ เอายังไงดีวะ ผมต้องไปฟาร์ม Scarlet เพิ่มแล้ว เดี๋ยวผมไปหาฟาร์ม Scarlet เพิ่มแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ item ใหม่โอ้ยโอ้ยโอ้โหไอ้บ้า slime ตกใจหมด แขนกลของมีค่าเฮ้ย ชิ้นส่วนเทคโนโลยีขนาดใหญ่ผิดปกติฝืดนิดหน่อยตรงข้อต่อแต่คงใช้งานได้ดีแน่ เฮ้ย มีแขนกลด้วยว่ะเอาว่ะนี่มัน โลกถ้ำแบบไหนกันวะเนี่ยมีแขนกลกับเขาด้วย อุ๊ยตกใจโอ้โห อีกแล้วอุทานหลายรอบแล้วเนี่ย นี่ ลุง เอ้ยไม่โดนเว้ยไอ้ อุ้ยเอ้ยโอ้โหนี่แน่ เดี๋ยว นี่ เอาไปกินโอ้ยตกใจใจหายใจคว่ำหมด มีกับดักด้วย เฮ้ยนี่มัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เฮ้ยขุดไม่ได้ด้วยว่ะ โหนี่คือจอบ Scarlet นะเว้ย อะไรวะเนี่ย ดูสภาพเหมือนซอมบี้ก็ไม่ใช่มีโพกหัวผมว่าน่าจะเป็น อาหรับโอ้โหตายแล้วมีชาวอาหรับอยู่ในถ้ำด้วยนะครับเนี่ย โอ้ยอับดุล4คนน่ะ ตรงนี้อับดุล2คนนะครับมันคืออะไรก็ไม่รู้ มันอยู่ตรงนี้ ดู นี่เราขุดมาไกลเอาเรื่องเนี้ย สุดยังว่ะไปได้อีกกลับไปทำสว่านกันนะครับเราจะได้ ลองใช้กันดูว่าสว่านจริงๆมันเป็นยังไงโอเคเอา1อันนะครับ ต้องใช้มือหุ่นยนต์ช่วยแล้วก็อันนี้ เอาสัก20อันน่าจะพอ โอเค ไงต่อเฮ้ยเดี๋ยวเบรกเกือบลืม มานี่ก่อน คือเนี่ย ต้องต่อสายไฟด้วยว่ะลืมไป นี่ต้องเอาอันนี้ด้วยนะครับเอาไปเลย นี่ไงลวดสายไฟใช้เชื่อมกับแหล่งไฟฟ้าไปยังเครื่องจักรอ่ะสัก6อันก็พอเนอะ ครบ ที่เหลือเราไปทดลองกัน มีแท่ง Scarlet อันนึงนะครับที่เราอยากจะลองมากๆเลย เอ้ยนี่ มีเหล็กด้วยเว้ยข้างๆเลยใกล้ๆเลยเนี่ย มันก็ไม่ใกล้นะ ใช่ไหม มันก็ไม่ใกล้นะ อ่ะเริ่มก่อนเลยเราจะวางยังไงดีนี่เหรอ อ๋อนี่เรากลับหัวได้นะครับ แล้วก็ยังไงต่ออ่ะวางไอ้นี่เหรอ ใช่ไหม วางไว้ตรงนี้ป่ะ แล้วก็สายไฟ อย่างนี้ถูกไหม อุ้ย ได้แล้วว่ะไงต่ออ่ะ อุ้ย ว้าว เฮ้ย โอเคขุดแล้วได้นะ แล้วอันเนี้ยมือหุ่นยนต์ช่วยงานหยิบจับแล้วไปไว้ที่อื่น คือไว้ยังไงอ่ะ อย่างนี้ป่ะขอลองหน่อยนะ แล้วก็กด E อย่างนี้เหรอ แล้วไว้ที่อื่นนี่คือไว้ยังไงอ่ะไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวผมขอเอาออกก่อน อ่ะ เราจะเอา นี้ สายไฟไว้ตรงนี้ แล้วก็ ผมว่าต้องวางสักประมาณเนี้ย เนอะ แล้วก็วางสายพานอย่างนี้ป่ะ ขยับได้ไหมนี่ไง โอ้ automation มาแล้วว่ะงานนี้ <laughs> ต้องใช้ไฟฟ้าด้วยไหม อุ้ยสายพานเลื่อน เอ้ยไฟฟ้าต่อเข้าแล้วเว้ย นี่ยังไงต่อ คือตัวจับ Scarlet มา แล้วก็วางไว้ตรงสายพานนี้ป่ะ อ่ะลองปล่อยดิ อ๋อนี่ไงคือหยิบแล้วมันเอาไว้ตรงข้ามเว้ยฝั่งตรงข้าม คือมันจะใส่ในนี้ป่ะอยากรู้มากเลย โอเคเอ้ย เฮ้ย เอาว่าโอ้โหนี่คือเราเหรียญลิ้นพัน <laughs> เราทำระบบ automation ได้เลยเนี่ยโอ้โหแม่งสุดยอดอะ game นี้ มีระบบ automation ซ่อนเข้ามาด้วยนะครับช่วงท้าย game หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่ว่าเราหมดปัญหาเรื่อง Scarlet เลยเนี่ยที่เหลือเราทำเหมืองขุดยาวๆเลยเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ คือเรา เอา มือหุ่นยนต์นี่คือ เอามาใส่ เตาหลอมได้เลยป่ะ ผมว่าน่าลองว่ะเอาไปอันนึง ถ้าใส่เตาหลอมได้ที่สบายเนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้ว ลองนะครับลองป่ะ รออีกรอบอีกรอบขออีกที อ้ายเบรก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  มานี่ก่อน ลองหน่อยนะขอลองอะไรหน่อย โอเคแล้วก็เตาหลอมมานะ เอาเตาหลอมไปตรงนี้ ดูกันว่ามันจะเอาเข้าเตาหลอมหรือเปล่า นะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย เอาเข้าเตาหลอมได้ว่ะทุกคน เฮ้ยเจ๋งเลยแบบนี้คือไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย แต่ว่า เราเอาเข้าเตาหลอมแล้วเอาออกได้ไหม ขอลองหน่อย อยากรู้อยากเห็นอ่ะ แบบนี้ใช่ไหมแล้วก็เอาสายไฟพ่วง นี่ คือตอนนี้คือยังไม่มีสักอัน เฮ้ย ได้ด้วย โอ้โห โอเค เฮ้ยเจ๋งว่ะ mechanic แบบนี้ ชอบอ่ะ เนี่ยยัดเลยใส่กล่องเข้าไป แล้วก็ยัดไว้เลยนะครับ ออกมาแบบแปรรูปเรียบร้อยแบบนี้โต๊ะทำงานก็น่าจะได้ด้วยนะ เฮ้ยไม่ได้ว่ะมันต้องเลือกด้วยว่าเราจะเอาโต๊ะทำงานสร้างอะไรถูกไหม มันถึงจะได้แต่ว่าอันนี้ มันไม่สามารถเลือกได้ไงเราต้องแมนนวลเอาเองอ่ะนี่ โอ้โห เลิศ โอ้ แบบนี้คือเจ๋งเลยเนี่ย นี่อันนี้คือไม่ต้องอะไรแล้วเนี่ยเหล็กใช่ไหม เดี๋ยวนะ ทำเตาหลอมก่อนเรามีขายปะไม่มีอ่ะ ไม่เป็นไรก็อันนี้คือเดี๋ยวค่อยไปคราฟเอาที่บ้านกันแล้วกันครับค่อยๆทำ แบบแต่ว่าทุ่นแรงไปได้เยอะมากอะแบบนี้ นี่อุ้ยได้อัมพันธ์ เตาหลอมใช่ไหมต้องใช้เตาเผาอันนี้ว่ากำแพงดินไม่ได้ เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับไอ้แร่เหล็กเมื่อกี้ ได้เวลาเอาแท่ง scarlet และ15แท่ง scarlet 15 อัน เอามาเลยเรามี25 อันเหลือเฟือนี่ แล้วก็ขอดูหน่อยนะครับว่ามีของอะไรบ้าง นี่มีกริด scarlet damage 117โจมตี 3.3 ครั้งใน 1 วิเร็วเหมือนกันนะเนี่ยปาดเร็วปาดเร็ว อันนี้คือหมวกเกราะ บวกพลังชีวิต 25 เกราะ 12 โอกาส critical 2 การสังหารศัตรูเพิ่ม โอกาส critical ขึ้น 3% สะสมได้ stack 5 ครั้ง ก็เข้ากับ 15% เนอะ บวกของเดิมอีก2 17ผมว่าถ้าจะเอาก็คงมีอันนี้แหละ แต่ว่า scarlet เรามี 10 อันเอง ไม่พอว่ะ สุดท้ายก็ต้องเก็บเอาไว้ เฮ้ย น่าเจ็บใจ นี่ ตอนนี้เราก็เชื่อมรางรถไฟมาถึงนี่เลยนะครับ โอเค ได้เวลาไปบู๊ต่อแล้ว เฮ้ย มีนั่นด้วยว่ะ อ่ะ เสียบ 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 โอเค คราวนี้เจาะตรงซ้ายยาวลูกเดียว มาดูกันว่า ซ้ายสุดจะเป็นอะไรนะครับดู ข้างบนข้างล่างมีแร่ scarlet เต็มเลย อยากจะขึ้นไปขุดจริงๆเลยเห็นสภาพแล้ว <laughs> โอเคขุด scarlet หมดแล้ว ซ้ายต่อโลด ซ้ายลูกเดียว เฮ้ย ซ้ายมือมีห้องสลามว่ะ ดีเลยเราจะไปฟาร์มสลามกันนะครับ เพราะว่าเราขาดอีก4หน่วยมั้ง ถึงจะทำไอ้น้ำยาขวดได้ มาแล้วจ้าสลาม อุ้ยไวนะ อุ้ยอุ้ยโอ้โห นี่ เดี๋ยวก่อนใจเย็น นี่แน่ มา อุ้ย2เหรอ นี่เกือบแล้ว อุ้ยมีสลามอีก เฮ้ย ไอเทมใหม่อุ้ยกูโอ้โหขนนกโบราณ ขนนกประหลาดที่สัตว์ใหญ่โตบางอย่างสลัดทิ้งไว้ อาซิออตเหรอ เพราะอาซิออตรูปร่างมันเหมือนขนนกอ่ะ น่าจะใช่นะ หนึ่งฮิต หนึ่งฮิตแด่มนุษยชาติ โอเค ไปต่อ เคลียร์สลามเรียบร้อยนะครับ เฮ้ยเจอชั้นหินประหลาดว่ะ เอ้ยห้องอับดุลเอาแล้วเราถึงห้องอับดุลแล้วว่าแต่เรา ต้องขุดยังไงไอ้พวกเนี้ย ดูจากสภาพแล้วมันเหมือนเป็นไออะไรออกมาเลย แต่เราไม่รู้นะครับว่าต้องทำยังไงอ่ะเดี๋ยวนะ เรามีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเป็นไปได้ว่าอาจจะต้องใช้สว่านนะเดี๋ยวผมขอลองเอาสว่านมาก่อน โอ้ยโอ้ตกใจหมด ไม่เคยชินสักทีกับการที่รถรางมันไปชนคอ <laughs> นี่ไงมีรอยแตกแล้วได้ว่ะ เฮ้ยแล้วอย่าบอกเราต้องใช้สว่านขุดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยอ่ะ กำแพงโอ้โหเป็นรานี่เองนะครับชิ้นส่วนกำแพงขึ้นรา อุ้ยโอ้ยเดี๋ยวอุ้ย แล้ว คือเราต้องอย่างนี้เหรอเนี่ย บ้าจริง ต้องทำอย่างนี้ไปตลอดเลยเหรอ โหไม่นะ ผมว่าไม่น่าใช่อ่ะ ไม่น่าทำแบบนี้นะ ผมว่าน่าจะหาอาซิลอตสักจุดแถวๆนี้นี่แหละ มันจะต้องซ่อนอยู่แถวไหนสักจุดเนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดใช้สว่านเจาะไปใช่ไหม มันจะนานเกินไปไง หรือว่าเขาจงใจให้มันนาน โอเคผมถือว่าเรา มาตันตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ขอเปลี่ยนทิศดูก่อนละกันสำรวจในทุ่งอาซิลอตให้มันครบก่อน เฮ้ยซากอารยธรรม เฮ้ย ทุกคน ทำไมพอผมเจอสถานที่แบบนี้ผมรู้สึกขนลุกจัง ดูสิข้างล่างมีอะไรด้วย โอ้ มันคือซากอารยธรรมอีกแล้วนะครับ เราเจอลุงนะครับ อยู่ตรงนี้อุ้ยสองคนเหรอ เตรียมตัว โอ้ลุงแก พร้อมมากอ่ะ เอ้ย ก็ไม่พร้อมไปกว่าเราหรอก ไอ้ลุงอีกแล้ว เอาไปกิน เอาระเบิดไม่ถึงเอาปืนไฟอุ้ยนี่ นี่นี่ เอาไปกินเลยลุง กินให้อร่อย อิ่มเปล่า เจอของร้อนหน่อยเอาหลบได้เอาหลบอีกแล้ว เอาหลบสิไม่หลบ อย่างลุงต้องกินของร้อนๆไอ้ของร้อนๆกับของแรงๆโอ้ยโอ้โหอีกแล้ว เผลอไม่ได้เลย เราเจอลุงอีกคนหนึ่งนะครับแต่ว่าดูเหมือนลุงแกจะ นั่นไง หลบไม่พ้นหรอกนะลุง ลุงแกมีสเต็ปเทพนี่ โอ้ เฮ้ยเจอ แร่ อุ้ยกล่อง โอ้ยเจออีกแล้ว เฮ้ยอะไรวะน่ะ นี่คือดีบุกป่ะหรือทองแดงทองแดงเว้ย โอ้ ที่นี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย อุ้ย เฮ้ย อับดุล อยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยขอเช็คหน่อยมีอับดุลตรงนี้ด้วย1 2มีอับดุลอยู่ทั้งหมด3นะครับแล้วนั่นมันอะไรอ่ะ อับดุลต้องกินของร้อนอับดุลแกช้าไม่เป็นไรแต่ผมว่าอาจจะโหด ความช้าแลกมากับความโหด ไม่โหดแล้วเว้ยโอ้ยโอ้โห อับดุลแก ผลักตัวมาแบบน่ากลัวมาก นี่คือเขตขึ้นรานี่อะไรเนี่ย ความเร็วเคลื่อนที่ลบ 7% เคลื่อนที่ช้าลงจากการติดเชื้อราอุ้ยมีสแต็กกันด้วยว่ะเป็นเหลือ 14% แย่ละ อุ้ยกระดูก นี่ลุงเอาไปกิน เชื้อราต้องเผา มันก็คือกระดูกเห็ดลาเน่าเฟะไปด้วยเชื้อราจนถึงใจกลางเจ้าของกระดูกต้องเจ็บปวดอย่างมากแน่ๆ ใช่แล้วล่ะดูก็รู้แล้วว่าต้องเจ็บปวด ที่นี่มันโอ้โหซากอารยธรรมอุ้ยแมวโต๊ะเอาอันนี้ ไม่ ผมเหมือนได้ยินเสียงหัวใจเต้นอะ ดูเหมือนว่าที่นี่จะไม่มีอะไรเลยอะหรือว่ายังไงเราก็ต้องไปซ้ายสุดเนี่ย นี่เราต้องเสียเวลาใช้สว่านขุดเอาเรื่องเหมือนกันนะ อุ้ยเราเจอของอุ้ยสลามโอ้โห นี่ใจเย็นสลาม อุ้ยสลามอีกแล้ว โอ้ยโอ้โห นี่ หนึ่งฮิตเพื่อเอ้ยหนึ่งฮิตเพื่อชาติสองฮิตเพื่อชาติสามฮิตเพื่อชาติเรียบร้อย ไม่เรียบเรียบแล้ว โอ้ ทุ่งสลามในที่มืดว่ะ อุ้ยแร่ scarlet อีกแล้ว อุ้ย เจอใครลุงที่ไหนมาทำฟาร์มแถวนี้เนี่ย แล้วมีดูมีห้องนอนมีอะไรเสร็จสับเลยนะ นี่อะไรเนี่ย อ๋อ trophy มีกล่องด้วยอุ้ยลุงขอเลย อะไรเนี่ยท่อเป่า damage ระยะไกลโจมตี 1.7 ครั้งต่อวิมีโอกาส 16% ทำให้ติดพิษ อ๋ออารมณ์แบบไอ เหมือนเป่าพิษอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโกรธล้ำค่า ท่อนไม้ขอทิ้งอะไรสักอันได้ไหมนี่ดีกว่า ขอเลยลุงขอโทษนะ <laughs> นี่1ฮิต1ฮิตเพื่อชาติ2ฮิตเพื่อชาติ3ฮิตเพื่อชาติ เฮ้ยเจออีกแล้วนี่3ฮิตจบ ลุงที่ไหนเลี้ยงหนอนด้วยวะเนี่ย tentacle เอาว่ะเรามา นี่เรามาสุดทางแล้วปะเนี่ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห เหวี่ยงหินมาเลย โอ้อับดุล tentacle หนวดปลาหมึกปะเนี่ย หนวดบ้านไหนมันเหวี่ยงหินมา นี่อับดุลแกต้องเจอของร้อนไม่แน่ นี่ น่าจะสุดแล้วนะเนี่ย หนวดต้องเจอของร้อนอุ้ยอับดุลเจออับดุล นี่แน่ มันเหมือนผ้าโพกหัวจริงๆเลยเนี่ย โอ้โหนี่ยิงเลย โอ้ยโอ้โหสตันด้วย จ้า สตันด้วยเนี่ย นั่นอะไรอ๋อ tentacle โอ้โหอับดุลเต็มเลยว่ะ แย่แล้ว ที่นี่เล่นเอากระตุกอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ละมั้งนี่ซอมบี้ละมั้งเนี่ย นี่ โอ้โห 49% บ้าจริง ทำเราเดินช้าไปเลยอ่ะ อุ้ยมาอีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยอย่าพึ่ง ไอ้ ไอ้พวกนี้ต้องเล่นระยะไกลแล้วสู้ประชิดไม่ได้ ไม่มันเยอะจังเลย โอเค ค่อยรู้สึกดีโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้โห ค่อยรู้สึกดีขึ้นหน่อยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว ไม่โดนนี่แน่ โคมไฟต้องกลางหนักๆเลยนะครับเนี่ย อุ้ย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  หน่อย5ฮิตโอเค3ตัว นี่5ฮิตได้กระดูกด้วย พวกเองติดเชื้อราแล้วสินะ นี่แน่อุ้ยเหรียญ4 5 1 2 3 4 5โอ้ยนี่ถ้าเกิด5ฮิตแล้วไม่ตายนี่ มีตกใจนะอุ้ยมี ทางนี้ขุดได้โอ้ย นี่แน่ ขอนิดนึงขอนิดนึง อุ้ยอุ้ยอุ้ย critical นะเว้ย ถ้า critical ก็ประมาณ4นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบ โอ้นี่มันห้องเลยนี่หว่า แล้วก็มาขุดตรงนี้เลย โอเคเราเจอ พื้นที่ว่างว่ะ ถ้าอย่างนั้นเราลองสะพานดูดีไหมมาทางนี้ ดูซิว่าจะไปไหน ก็ว่าอยู่นะว่ามันจะไปไหน <laughs> เฮ้ยข้างบนผมเห็น นี่ผืนหญ้า อะไรวะ สำรวจก่อน ทุ่งอาซิลอตอุ๊ย เอาอีกแล้วว่านี่มันเขตอับดุล เฮ้ยมันมาแล้วคน นี่ เสียใจด้วยนะเพราะว่าอุ๊ยโอ้โหนี่มัน respawn กันดิบๆนี้เลย คิดไปเองแล้วขากลับเรากลับไงวะเนี่ย งานงอกแล้วไหมล่ะ มัน นั่นไงข่าวร้าย มันสปอนกันอย่างนี้เลยว่ะ เรา หวังว่าคงไม่มานะ นี่ โอ้ เต็มเลยเดี๋ยวอย่าพึ่ง ถ้ามันมีใครมาขวางนี่ก็ งานหยาบแต่มันไม่ขวางทีแล้ว นี่แน่ นี่แน่ นี่อุ๊ย เป็นไปได้ไหมว่าเราออกจากเขตเชื้อรามันเลย respawn ผมว่าเป็นไปได้นะ ใช่ผมว่าเป็นไปได้ถ้าอย่างนั้น มันไม่พร้อมจริงว่ะที่นี่ ถ้ามันไม่พร้อมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว มาใหม่อีกรอบก็แล้วกันนะครับ เอาเซ โอเคผมว่าได้เวลาต้องกลับแล้วเพราะว่า ของมันเต็มผมต้องเคลียร์แล้ว เดี๋ยวรอบนี้มาใหม่เพราะว่าตอนนี้สกาเลตเราอุ๊ยเกราะเสื้อเกราะ โอ้เสียใจด้วยนะเรา <laughs> ไม่สามารถเก็บได้เลย อ๋อลุง ลุง ลุงลุง หนึ่งฮิตเพื่อชาติ เอาไปเลย โอเคผมขอกลับฐานก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวมาฟาร์มของใหม่ ดูสภาพตอนนี้สิ สำรวจไปได้ขนาดเนี้ย แล้วก็ได้พบว่า เหนืออุ๊ยเบรกก่อน เหนือทุ่งอาซิลอตยังคงมีเขตเชื้อราของเหล่าอับดุลอีกนะ อ้าวมันมีสกาเลตตรงนี้ล่ะ หรือเป็นเพราะว่า มัน หลอมไม่ทันหรืองั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นเราอาจจะต้อง ทำเพิ่มก็ได้เนอะ ปล่อยไว้นี่คือได้แท่ง scarlet มา70อันอะสุดยอดอะ เจ๋งมากเจ๋งเป้ง กำแพงเชื้อรา ผมว่านะคงต้องใช้สว่านจริงๆอะ เราต้องซื้อสว่านมาเยอะๆเลย นี่เราเอานี้ดีกว่าโต๊ะต้มกลั่นนะครับโอเค ผมอยากรู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะ อันดับแรกอันนี้คือประดิษฐ์เหมือนกันเราโต๊ะต้มกลั่นไว้ตรงนี้ มีอุ้ยประดิษฐ์สลามได้ด้วยใช้สลามบก ส่วนนี้ใช้สลามพิษบก นี่คือน้ำยาฟื้นพลังอย่างดีน้ำตายาไวน้ำยาตาไว น้ำยาผู้พิทักษ์บรรเทา damage จากบอสเอ้ยอันนี้เจ๋งนะ ใช้สลามพิษเห็ดปุย น้ำยาแก้พิษแล้วก็ระเบิดโอ้โหระเบิดใหญ่ พริกไทยระเบิดกับสลามพิษเหรอ งั้นเราก็เอาสลามพิษบกมาได้เนอะ เฮ้ยเจ๋งว่ะเส้นใยอ่ะได้ละ ใส่เลยจ้านี่ได้ของเรียบร้อยอ้าวกระเป๋าหายอ๋อนี่ไงกระเพาะของกอม <laughs> เอากระเพาะมาทำเป็นกระเป๋านะครับ แล้วก็ต่อไปเราต้องเอาอันนี้ใช้เอามาใช้สลามว่ะเปลี่ยนเป็นใส่อันนี้เลยทีนี้ก็สว่างมากขึ้นแล้วนะครับ โอเคผมว่า เรายังไม่พร้อมที่จะบุกจริงๆนั่นแหละเพราะว่าเขตเชื้อรานี่มันยากมากเลยอะ มันต้องใช้สว่านไงประเด็น เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอพักไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ